หน่วยเฉพาะกิจ ขออภัยค่ะ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองสอง ค่ะ ได้มีการลาดตระเวนร่วมกับตำรวจ จับกุมผู้ต้องหาพร้อมกับยาบ้า พร้อมได้มีการเข้าช่วยเหลือบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุลมกระโชกแรงค่ะ พันตรีพิชัยยุทธกุงนอก ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สองสองศูนย์หนึ่ง จัดชุดเคลื่อนที่เร็วลาดตระเวน ร่วมกับรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอยะรัง และเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการตรวจยึดจับกุมยาเสพติด หลังได้รับแจ้งจากชุดลาดตระเวนจรยุทธ์ของกองร้อยทหารพรานที่ สองสองศูนย์หนึ่ง ว่าพบแหล่งหลบซ่อนพักพิงตามแนวบริเวณป่าละเมาะ เขตบ้านพงสตา หมู่ที่ ห้า ตำบลยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีและพบเห็นบุคคลต้องสงสัยหนึ่งคน จึงได้ทำการเข้าตรวจค้นตัว ทราบชื่อคือนายนิอาสมันนิเลาะ ซุกซ่อนยาบ้า สี่สิบเจ็ด เม็ด เบื้องต้นรับสารภาพว่าซื้อมาเพื่อเสพ และให้การว่าซื้อยาบ้าจำนวน ห้าสิบ เม็ด ในราคา หกร้อย บาท มาจากนายเฮงไม่ทราบชื่อสกุลจริง อาศัยอยู่ในเขตหมู่ที่ ห้า ตำบลยะรัง ไม่ได้มีเจตนาครอบครองไว้เพื่อจำหน่ายทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ยะรังเพื่อขยายผลและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป